ครบ ยี่สิบหก ปีที่แบบ คิดว่า วันนี้มา unbox นะคะ ของขวัญวันเกิด ที่เพื่อนเราให้เรามานะคะ วันนี้วันที่ เก้า วันเกิดเราเมื่อวานวันที่ แปด ก็มาเริ่มกันเลย จะเริ่มแล้วนะทุกคน คืออะไรวะ อันแรกนะคะ เป็นต้องเป็นประมาณแบบคุกกี้ไหมวะ เพราะว่ามันจะชอบให้คุกกี้เรามากทุกคน อ้าวอุ้ยช็อกโกแลต อุ้ย อุ้ย มัชเมลโล่ เฮ้ย อุ้ย มีแต่ของน่ากินอ่ะ เอ้ย เราเยอะมาก ดีใจ ต่อไปนะคะ cookie and cream เอ้ยเอ้ย ฉันชอบ ฉันชอบค่ะอันนี้ แพ็กเกจน่ารักนะ ใช้งานได้ด้วย เฮ้ย น่ารัก อันนี้ก็คือเหมือน match กันเลยอะ match กันที่ว่า เคยให้มาหลายปีก่อน ก็ประมาณนี้ เป็นธีมที่แบบคาวาอี้ มานะคะ เฮ้ย นมอัดเม็ดฮอกไกโด ไว้เคี้ยวเวลาอารมณ์ไม่ดี ชอบชอบชอบ มีสองรสนะคะ เออ การ์ด Happy Birthday เฮ้ย ทำไมมันน่ารักอ่ะ โคตรน่ารักเลย จะไม่ขอเปิดเผยเนื้อหาข้างในนะคะ แต่จะอืออุ้ย น่ารัก น้ำตาไหล อืม น่ารักจัง ใจนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อน แต่ว่าแบบ ก็เป็นมิตรภาพดีๆ แฮปปี้ทุกครั้งที่นึกถึง แล้วก็ดีใจที่แบบได้รู้จักกับเพื่อนคนนี้ ต่อไปคืออะไรอ่ะ ดิดิมูเหรอ มีดิมู แล้วก็อันสุดท้าย เป็นดิมูเหมือนกัน อุ้ย เปิดกันเลยค่ะ มูนะคะ ตัวที่อยากได้จริงๆเหรอ เอาเป็น เอาเป็น อืม ตัวนี้ เห็นไหมที่วงตัวนี้ แล้วก็ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ ขอใช้สีใหม่ นี่ สองตัวนี้ หรือไม่ก็ โจ๊กเกอร์ก็ได้ โจ๊กเกอร์ สามตัวนะคะ ที่คาดหวัง เริ่มเลย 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 อะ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  วายวาย เอ้ย ทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งแบบ อะไรนะคะ เราอยากแกะแบบปราณีตนะคะนิดนึง โจ๊กเกอร์ Devil หรือสโนวี่ แกะได้ยังอ่ะ มึงแกะฝั่งไหนอะ ฉีกเลยแล้วกันนะคะ เอ้ย เอ้ย เอาการ์ด ไม่ได้ดูการ์ดนะคะ เป็นนี่ มีเขาไหมวะ ไม่มีเขาอ่ะทุกคน ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว ตื่นเต้วหนึ่งอัตรา อุ้ย เราได้ฟลามิงโก้ใช่ไหม อ๋อ ตอน ตอนวงไม่ได้วงฟลามิงโก้แต่ได้ฟลามิงโก้ น่ารักมาก อุ้ยน้อง น้อง เอ้ย น่ารัก อ้า ไอ้เต้า ไอ้เต้า โหลโหล โหลโหล อุ้ย น่ารักอ่ะ ตอนที่อีกตัวนะคะ มีอีกกล่องหนึ่งดีมู เราอยากได้ ก็ยังคงคาดหวังโจ๊กเกอร์ หรือไม่ก็ Little Green Dragon ดีกว่า แล้วก็ Magician ก็ได้ หรือว่า หรือว่าอะไรดีอ่ะ Snowball ดีกว่า Snowball ไม่ก็ Devil นะคะ ที่อยากได้ อ่ะ เริ่มเลย ข้าพเจ้ารู้สึก ตื่นเต้นนะคะ อ้าว เราแกะผิดด้านเนาะเมื่อกี้ นี่นะคะ การ์ดช่างมัน เฮ้ย อะไรวะ เหมือนจะมีอะไรงอกๆที่หัวหรือที่ตูดไม่รู้ เอ้ย เอ้ย ในที่นี้คือ ได้ตัวที่ไม่ได้ ไม่ได้วงนะคะ ได้เป็นน้องล็อกกี้คิง เอ้ย น่ารักอ่ะ สีทอง ฉันสู้นะ เห็นฉันอย่างเงี้ย ฉันเคยร้ายมาแล้วนะ น่ารัก สรุปเราได้น้องดีมูมาสองตัวนะคะ เป็น ฟามิงโกกับน้องบ็อกซิ่ง บ็อกซิ่งหรือบ็อกเซอร์อะ น่ารัก มึงกูขอบคุณมาก แบบ สรรหาอะไรน่ารักน่ารักมาแล้วก็ เออที่ชอบที่สุดก็เป็นไอ้นี่เว้ย กูร้อง ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกันนานขนาดนี้ดีใจมากๆดีใจมากๆเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆขอบขอบคุณมากๆครอบครัวมึงก็ nice กับกูตลอด ทุกทุกอย่าง I love you bye เป็นวันนี้เป็นเป็นครบยี่สิบหกปีที่แบบ คิดว่า ได้ตกผลึกอะไรมาบ้างแล้วแหละว่าเออชีวิตที่ผ่านมามัน เราเราเราหลุดโฟกัสไปกับอะไรเรา พยายามเอาตัวเองไป คิดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ตกผลึกได้ว่าบางทีแบบ โลกมันไม่ได้เหี้ยเว้ยกูอาจจะแบบสร้าง story ขึ้นมาเองแล้วมันเหี้ยในหัวกูกูเลยมองโลกทั้งโลกเหี้ยก็แบบ เออก็ก็พยายามที่จะ positive ขึ้นนะคะอันนี้ก็ positive ขึ้นเยอะมากแล้วจากเมื่อก่อนแต่ก็จะจะ try to มากขึ้นไปอีก ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของเรานะคะแล้วก็ปีที่ดีของทุกคนถ้าใครเกิดวันเดียวกันเมื่อวานนะคะแปดกันยาก็ Happy Birthday นะคะ Happy Birthday to you Bye.